สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นนะครับย่อมมีความดับลงทั้งสิ้นเป็นธรรมดานะ คำกล่าวเพียงประโยคสองประโยคเนี่ยแหละครับก็ทำให้นะพระสารีบุตรนะซึ่ง นะก่อนบวช เป็นปริพาชกนะครับก็เกิดการบรรลุธรรมนะได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับเป็นพระโสดาบันขึ้น ซึ่งฟังดูแล้วก็ไม่น่าเข้าใจยากถูกไหม สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหลายนะครับก็ย่อมมีความดับลงทั้งสิ้นเป็นธรรมดา ที่ทุกคนฟังคิดตามก็จริง เมื่อวานนี้ดับไปแล้ว นะ ชั่วโมงที่แล้วดับไปแล้ว นะครับแล้วก็ มันก็จะเป็นเช่นนี้อีก นะเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงถัดไปก็จะหนึ่งชั่วโมงนี้ก็ดับไปแล้วเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลาย นะบางคนมีตำแหน่งสูงใหญ่โต นะเป็น ซี อี โอ ซี เอฟ โอ ซี ที โอ อะไรก็แล้วแต่ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ววันหนึ่ง ก็ต้องดับไปก็คือพ้นไปจากตำแหน่งสมมุตินั้น ในโลกใบนี้นะครับมี สิ่งใดที่เกิดขึ้น เราไม่ดับไป ไม่มีนะครับแม้แต่การเกิดขึ้นมามีรูปร่างกายตัวตนของเราเนี่ยนะ วันหนึ่ง ร่างกายตัวตนสมมุติเนี้ย ก็ต้องแตกดับฮะ ก็เรียกว่าตาย หรือมรณามาเยือนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟก็แยกย้ายกันไป นะก็คืนสู่ธรรมชาติก็เรียกว่าความตาย นะแต่ว่าจิตนะที่ยังมีเชื้ออวิชชาอยู่ ก็เดินทางต่อฮะ ตราบใดที่เรายังไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ จิตยังมีเชื้ออยู่นะยังมีความไม่รู้นะยังไม่สามารถละกิเลสสังโยชน์ตัวสุดท้ายคืออวิชชาดับลงได้เนี่ย จิตมันก็ยังมีเชื้อที่จะนำไปสู่การเกิด มีภพมีชาติแล้วก็วนอยู่ใน วงจรของปฏิจจสมุปบาทต่อไป ไม่เว้นนะแม้แต่พระอริยบุคคลขั้นต้นนะครับพระโสดาบัน พระสกิทาคามีพระอนาคามีนะเว้นไว้แต่พระอรหันต์ ผู้สิ้นกิเลสสังโยชน์สิบละประหารกิเลสนะหัวโจกคืออวิชชาสิ้นแล้ว เพราะนั้นพระอรหันต์ก็หยุดการเวียนว่ายตายเกิด นะไม่ต้องหมุนวนนะอยู่ใน วงของปฏิจจสมุปบาทอีกตลอดไปนะครับเป็นอนันตกาลเพราะว่าเมื่อถึงนิพพานแล้วนิพพานแปลว่าไม่เกิดแล้วก็ไม่ดับ มีความเป็นอมตะนะซึ่งเราก็เรียกว่าเป็นอมตะธาตุก็คือเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ แต่ไม่ใช่ตัวตนนะครับเพราะว่ามันพ้น การเกิดการดับ พ้นความเป็นไตรลักษณ์นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเส้นทางที่เราเดินเนี่ย ก็คือถอดถอนความเห็นผิดนะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นอัตตาเป็นตัวตนนะด้วยความที่รู้เข้าใจในความเป็นไตรลักษณ์ของสิ่งสมมุติทั้งหลายทั้งรูปและนาม นะเพื่อจะถอดถอนความเห็นผิดนี่แหละครับจนเข้าถึงสิ่งที่ เรียกว่าเป็นอมตะธาตุนิพพานธาตุอมตะธาตุ ซึ่งพ้นไปจากกฎไตรลักษณ์คือมันไม่เกิดแล้วก็ไม่ดับแต่ไม่ใช่ตัวตนนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของพุทธศาสนิกชนทุกคน นะพุทธบริษัทสี่ไม่ว่าจะเป็นเพศนักบวช ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่คำพูดง่ายๆเนี่ยแหละครับ สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นนะครับทั้งหลายเนี่ยย่อมดับลงทั้งสิ้นเป็นธรรมดา แต่ทำไมเราไม่บรรลุธรรมล่ะครับ ทำไมเราฟังจบแล้วเราไม่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันล่ะ เหมือนเช่นพระสารีบุตรใช่ไหมตอนขณะที่ท่านเป็นปริพาชกยังไม่ได้บวชด้วยนะ ยังไม่ได้เป็นภิกษุด้วยนะยังไม่ได้บวช ยังไม่ได้พบพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำไปนะพบแค่พระอัสสชีนะซึ่งเป็นพระ อริยสงฆ์สาวกนะเป็นพระอรหันต์ นะ ที่ พระพุทธเจ้านะได้แสดงธรรมแล้วก็สามารถที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันตสาวกนะ จริงๆแล้วเนี่ยปริศนาธรรม นะที่พูดถึงว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดานะสิ่งนั้นทั้งหลายย่อมดับลงเป็นธรรมดาเนี่ย ก็เป็นเพราะว่า มันเกิดจากการเห็น ไม่ได้เกิดจากการคิด ถ้าเราพิจารณาดูก็คือว่าในขณะที่นะพระสารีบุตรเนี่ย ฟังนะประโยคเนี่ยนะ จากพระสัชชิ นะว่าสิ่งใดที่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหลายทั้งปวงย่อมมีความดับลงเป็นธรรมดาเนี่ย ขณะนั้นเนี่ย นะพระสารีบุตรนะเจริญสติปัฏฐานสี่ นะพิจารณาอยู่นะในฐานกายเวทนาจิตธรรม นะท่านพิจารณาอยู่ขณะที่ฟังไปเนี่ย แล้วท่านก็เห็นนะ ไม่ใช่ท่านคิดนะท่านเห็น นะท่านเห็นว่า ในฐานทั้งสี่เนี่ยคือกายเวทนาจิตธรรม นะหรือจะบอกว่าท่านเห็นกายกับใจท่าน นะสิ่งใดก็แล้วแต่นะซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าพระสารีบุตรเนี่ย นะท่านไปพิจารณานะในฐานใดอยู่ในขณะที่บรรลุธรรมนะ แต่เมื่อท่านฟังสิ่งเนี้ย ซึ่งเป็นประโยคที่ว่าสิ่งใดนะมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นนะทั้งหลายก็ย่อมดับลงทั้งสิ้นเป็นธรรมดา มันคำว่าสิ่งใดเนี่ยก็แปลว่า ทั้งรูปและนาม นะท่านแบบพิจารณารูปอยู่ก็ได้นะเช่นรูปกาย หรือท่านแบบพิจารณาเรื่องนามอยู่ก็ได้นะเช่นท่านเห็นเรื่องของความคิดความทรงจำการรู้การเห็นผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหรืออารมณ์ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ นะครับ นะเมื่อท่านพิจารณานะอาการทั้งหลายไม่ว่าเป็นรูปและนามเนี่ย ซึ่งเราก็ เป็นที่รู้กันก็คือขันธ์ห้านั่นแหละ นะเมื่อท่านเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ในฐานทั้งสี่ใช่ไหมกายเวทนาจิตธรรม แล้วก็พิจารณาถึงรูปและนามก็คือขันธ์ห้านี่แหละ ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะท่านก็เห็นนี่แหละครับ ก็เห็นตามที่พระสัชชิแสดงธรรมนี่แหละครับว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหลายก็ย่อมดับลงทั้งสิ้นเป็นธรรมดา เพราะว่าเกิดจากการเห็นนี่แหละครับของพระสารีบุตรนะในครั้งที่ท่านเป็นปริพาชกนะไม่ได้ท่านคิดนะ อย่างเราฟังเนี่ยเราคิดเราคิดตามเออเมื่อวานกับวันนี้ใช่เมื่อวานดับไปแล้ววันนี้ เกิดใหม่เดี๋ยววันนี้ดับไป ใช่ไหมเดี๋ยวเกิดใหม่ เอ๊ะชั่วโมงที่แล้วดับไปแล้วนี่ใช่ไหมเช่นดับไปในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเมื่อกี้โกรธนี่ตอนนี้โกรธหายไปแล้ว นะเมื่อกี้นี้หลงนี่นี่หลงหายไปแล้ว ก็แบบว่าถ้าเราคิดนึกย้อนไปนั่นคือการคิดนะแต่ไม่ใช่การเห็น การเห็นแบบว่าขณะที่เราพูดนะขณะที่เราหันซ้ายหันขวาก้มหน้าเงยหน้าขณะที่เราฟัง เสียงกระทบหูนะรูปกระทบตา กลิ่นกระทบจมูก นะรสกระทบลิ้น นะแล้วก็ กายสัมผัสนะกระทบร้อนเย็นอ่อนแข็งเนี่ย นะแล้วก็จิตนะก็เรียกว่าผัสสะกับธรรมารมณ์คืออารมณ์ทั้งหลายที่ปรากฏแก่จิต นะเราเห็นถึงความเป็นไตรลักษณ์ เห็นถึงความไม่เที่ยงก็คือการเกิดดับนั่นแหละครับ ความที่มันแปรปรวน นะมันไม่เที่ยงก็คือมันเกิดดับมันแปรปรวน ก็เห็นถึงความที่ว่ามันเกิด แล้วมันก็ดับมันบังคับไม่ได้มันเกิดแล้วมันก็ดับมันก็เปลี่ยนแปลงแปรปรวนมันบังคับไม่ได้ แต่มันไม่ใช่ไม่มีเหตุปัจจัยนะทำให้มันเกิดดับมันมีเหตุปัจจัยทำให้มันเกิดดับ ก็แสดงความเป็นอนัตตา นั้นความรู้ความเห็น ของพระสารีบุตรนะขณะที่เป็นปริพาชกเนี่ยเห็นเพียงเท่านี้ครับ ก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน แต่แน่นอนฮะเราอย่าไปคิดตามนะบางคนก็ไปคิดตามเอ๊ะ พระสารีบุตรเนี่ยโหบรรลุธรรมง่ายจังเลย มันความเป็นโสดาบันเนี่ย มันก็น่าจะง่ายเปล่า ฟังธรรมะฟังฟังแล้วก็บรรลุ แต่นั่นคือเสี้ยวหนึ่งนะครับของการบรรลุธรรมคือลัดนิ้วมือเดียว แต่จริงปรากฏการณ์ของจิตของผู้บรรลุธรรมเนี่ย นะตอนที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยนะ มันจะเกิดอริยมรรคสมังคีขึ้น นะก็คือพูดอย่างง่ายๆก็คือนะถ้าบุคคลที่ไม่เกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีไม่เกิดอริยจิตขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นพระอริยบุคคลไม่ได้แม้แต่ขั้นต้นนะเป็นพระโสดาบันเนี่ยก็เป็นไม่ได้ เพียงแต่ว่าในตำรับตำราไม่ได้แสดงไว้ นะแต่ว่าพระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้นะ นะโดยการที่ท่านใช้คำว่าพระอริยบุคคลเนี่ยเป็นผู้มีอริยจิต เป็นผู้ที่เป็นอริยมรรคสมังคี นะก็แปลว่าการบรรลุธรรมเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการของอริยมรรคสมังคี เกิดอริยจิตขึ้นในกรณีของการบรรลุโสดาบันนี้ก็คือเกิดโสดาปัตติมรรคจิตขึ้นเกิดโสดาปัตติผลจิตขึ้น ซึ่งเป็นอริยจิตนั่นเองนะ แต่ที่ การแสดงธรรมนะของพระสัชชิย่อๆเพียงเท่านี้นะครับสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหลายย่อมมีความดับลงทั้งสิ้นเป็นธรรมดา แต่พระสารีบุตรนะครับในขณะนั้นที่เป็นปริพาชกก็บรรลุธรรมทันที นะก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านน่ะเกิดอริยจิต เกิดโสดาปัตติมรรคจิตเกิดโสดาปัตติผลจิตขึ้นแล้วเพียงแค่ลัดนิ้วมือเดียวนะ ก็เกิดการบรรลุธรรม เป็นเพราะอะไรครับเพราะเพราะว่าเป็น บุญกุศล วาสนาบารมีทางธรรมเก่า ของพระสารีบุตรซึ่งท่านสั่งสมมานาน เพราะอะไรครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีปัญญามาก เป็นอัครสาวกใช่ไหมเบื้องขวา ที่มีปัญญามาก พูดง่ายคือพระสารีบุตรเนี่ยแสดงธรรมได้เหมือนพระเจ้าแสดงธรรมเลย พระเจ้าจึงยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ ในการที่เป็นผู้ที่มีปัญญามาก แสดงธรรมได้เทียบเท่าพระพุทธเจ้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเทียบพระสารีบุตรไม่ได้นะ เราอยากจะฟังธรรมบ้างฟังแล้วบรรลุเนี่ย ก็ไม่ได้นะครับ ก็มีกรณีหนึ่งก็คือพระพาหิยะ พระพาหิยะนี่ไม่ใช่ว่าท่านบรรลุธรรมเร็วเนี่ยนะเพราะฟังธรรมจากพุทธเจ้าแค่ว่ารู้สักแต่รู้เห็นสักแต่เห็นได้ยินสักแต่ได้ยินนะได้กลิ่นสักแต่ได้กลิ่นนะรู้รสสักแต่รู้รส นะเพียงเท่านี้แล้วก็บรรลุธรรมนะก็เป็นเพราะว่า มีเหตุปัจจัยมา เราต้องไปย้อนอ่านในพระไตรปิฎกนะครับท่านพาหิยะเนี่ยซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่ไม่ทันจะบวชเป็นภิกษุด้วยซ้ำไปแต่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะฮะเหตุเพราะว่าอดีตชาติท่านเนี่ย ท่านมุ่งบำเพ็ญนะครับเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะบำเพ็ญ การปฏิบัติธรรม อย่างยิ่งยวดเลยฮะเรียกว่าอุทิศชีวิตอ่ะปฏิบัติธรรมยิ่งยวดเลยนะ ในอดีตชาติเนี่ยท่านมีสหายมีเพื่อนอยู่ห้าคนน่ะ ท่านมุ่งมั่นถึงขนาดว่าขึ้นไปบนก้อนหินนะก้อนใหญ่ๆสูงๆอะเนาะอาจจะเป็นเหมือนหน้าผาอะไรก็แล้วไม่ทราบนะ แล้วท่านก็ถีบบันไดออกมาเลยนะ ท่านจะปฏิบัติธรรมตรงนี้ถ้าไม่บรรลุธรรมเนี่ยท่านยอมตาย เหมือนกับอดอาหารตายหรืออดน้ำตายบทบนยอดนั้นน่ะ แล้วสุดท้ายก็ตายจริงๆฮะ นะท่านพาหิยะในครั้งการสมัยนั้นนะที่ยังไม่บรรลุธรรมในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนนะไม่ใช่พระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันก็คือยังไม่ใช่พระพุทธโคดมนะพระพุทธเจ้าองค์ก่อนเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นพระพาหิยะนี่บำเพ็ญ นะบารมีมาอย่างยิ่งยวดเหมือนกันนะไม่ไม่ธรรมดานะ เรียกว่ายอมอุทิศชีวิตเพื่อจะให้ได้บรรลุธรรมอ่ะแต่ไม่บรรลุอะไรเลยนะท่านพาหิยะแต่เพื่อนท่านน่ะมีบรรลุธรรมไปเป็นพระอนาคามีก็มีนะไปเป็นพระสกิทาคามีก็มีถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลองไปหาอ่านดูในพระไตรปิฎก แต่ว่าท่านไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเลยนะแต่เห็นไหมด้วยการบำเพ็ญนะสติปัฏฐานสี่นะบำเพ็ญบารมีมาเนี่ย พอเกิดมาในชาตินี้ ในครั้งสมัยพระพุทธเจ้าพระพุทธโคดมเนี่ย นะท่านก็ยังมีความปรารถนาอยู่แต่ว่าท่านยังไม่บรรลุธรรมเลยแม้แต่เป็นพระโสดาบันยังไม่เป็นเลยนะ ท่านก็ปรารถนาเพราะว่าในใจใฝ่ธรรมะแต่ว่าก็ได้บำเพ็ญ การปฏิบัติธรรมนะสั่งสมบารมีมาไม่น้อย นะเป็นเหตุผลที่ว่าเมื่อท่านพาหิยาเนี่ยไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเนี่ยนะฟังเพียงแค่ไม่ไม่กี่ประโยคนะครับ นะเห็นสักแต่เห็นได้ยินสักแต่ได้ยินได้กลิ่นสักแต่ได้กลิ่นรู้รสสักแต่รู้รส สัมผัสสักแต่สัมผัสนะรู้ทางใจสักแต่รู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลยนะ อันนี้มันมันมีเหตุที่มาที่ไปว่าอดีตชาติเนี่ยบำเพ็ญมาอย่างยิ่งยวดละ เพียงแต่ว่ามันติดอยู่นิดๆหน่อยๆ ก็บรรลุธรรม ก็เหมือนกับท่าน พระสารีบุตร ที่บรรลุธรรมเพราะฟังประโยคเท่านี้ นะแต่ว่าคนธรรมดาไม่ไปเทียบไม่ได้นะไอเราบางทีเพิ่งมาบำเพ็ญนะปฏิบัติธรรมในชาตินี้ นะฟังตั้งนานฟังมาเป็นสิบปียี่สิบปีไม่จะบรรลุธรรมเลยเลย ต้องเริ่มนะสั่งสมนะบุญกุศลวาสนาบารมีทางธรรม ซึ่งบางคนก็จะมีติดตัวมานะไม่รู้ตัวบางคนอาจจะปฏิบัติธรรมไปไม่นานนะอาจจะไม่กี่เดือนบรรลุธรรมก็ได้นะ บางคนนี้ไม่ได้ทำมาอาจจะบำเพ็ญไปสิบปียี่สิบปีไม่เห็นบรรลุอะไรเลย เพราะท่านเพิ่งทำไงในชาตินี้บางท่านนี่บำเพ็ญนะบารมีนะปฏิบัติธรรมมาในชาติที่แล้ว คือภพชาติมันกลับไปกลับมาอย่างบางท่านชาติเนี้ยไปออกบวชแต่ชาติที่แล้วอะนะอาจจะเป็นฆราวาสมาก่อน ชาติเนี้ยบางท่านเนี่ยเป็นฆราวาสแต่ชาติที่แล้วออกบวชมาก่อน มีวาสนาบารมีทางธรรมติด ติดมากับจิต นะทำให้ชาติปัจจุบันบางทีปฏิบัติธรรมเป็นฆราวาสก็สามารถเจริญธรรมได้อย่างรวดเร็วและสามารถบรรลุธรรมได้เหมือนกันเล่าสู่กันฟังนะ ว่าเนี่ยคือทำไมพระสารีบุตรนะจึงบรรลุธรรมนะด้วยประโยคนะเพียงแค่ประโยคสองประโยคนะครับจริงๆแล้วไม่ง่ายนะมันมีกระบวนการของความจริงของจิตนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ